โอวาทปาติโมกข์ หัวใจแห่งพระพุทธศาสนา ในวันเพ็ญเดือน 3 ณ วัดเวฬุวันมหาวิหาร พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่พระอรหันต์ 1,250 รูป ที่มาชุมนุมกันโดยมิได้นัดหมาย เป็นเหตุการณ์อัศจรรย์ที่เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต และเป็นครั้งแรกที่พระองค์ทรงประกาศหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเปรียบเสมือนการวางรากฐานของศาสนา เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง โอวาทปาติโมกข์ประกอบด้วยสามส่วนหลัก ได้แก่ หลักการสาม อุดมการณ์สี่ และวิธีการหก ซึ่งรวมกันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา หลักการสาม แก่นธรรมเพื่อชีวิตที่บริสุทธิ์ สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุสลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทัปปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ หลักการนี้เป็นแนวทางพื้นฐานที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือบรรพชิต เป็นการเริ่มต้นจากการละชั่ว ทำดี และฝึกใจให้บริสุทธิ์ อุดมการณ์สี่ เป้าหมายสูงสุดของชีวิต ขันตีปรมังตโปตีติขา ขันตีคือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระนิพพานเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปัพพชิโตปรูปคาตี ผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต สมโณโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำให้ผู้อื่นลำบาก ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ อุดมการณ์เหล่านี้เป็นเป้าหมายของผู้ปฏิบัติธรรม คือการมีขันติ ไม่เบียดเบียน และมุ่งสู่ความหลุดพ้น วิธีการหก แนวทางปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อนูปวาโท ไม่พูดร้าย อนูปคาโต ไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร สำรวมในพระวินัย มัตตัญญุตาจะภัตตสมิง รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง อยู่ในที่สงัด อธิจิตเตจะอาโยโค หมั่นฝึกจิตให้สูงขึ้น วิธีการเหล่านี้เป็นแนวทางปฏิบัติที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง เหมาะกับทุกคนที่ต้องการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและเมตตา โอวาทปาติโมกข์ไม่ใช่คำสอนในวันมาฆบูชา แต่เป็นแผนที่ชีวิตที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้ให้มนุษย์ทุกคนได้ใช้พิจารณาและดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญา เป็นธรรมะที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เหมาะกับทั้งผู้ปฏิบัติในป่าและผู้ครองเรือนในหมู่บ้าน